เธอเพิ่งเข้ามาเรียนที่นี่วันแรกใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันก็เพิ่งมาเรียนที่นี่วันแรกเหมือนกัน เธอเคยได้ยินกฎแปลกๆของโรงเรียนแห่งนี้หรือเปล่า ไม่เคยได้ยินอ่ะ ทำไมหรอ ก็โรงเรียนเนี้ยมีรุ่นพี่คอยคุมนะสิ ใครจะอยู่รอดจนเรียนจบหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับรุ่นพี่เท่านั้น จริงหรอ ฉันเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย หวังว่ารุ่นพี่เขาจะไม่ดุกับพวกเรามากนะ น้องคะ เฮ้ยรุ่นพี่มาแล้ว น้องสองคนอะมาเรียนที่นี่วันแรกใช่ไหม ใช่ค่ะ โรงเรียนแห่งเนี้ยเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ดนตรี ศิลปะ หรือกีฬา ไม่ว่าจะแข่งขันอะไรก็ชนะเลิศกลับมาทุกครั้ง คนที่เรียนจบจากโรงเรียนนี้มีต้นทุนชีวิตที่ดีแน่นอน พวกเธออย่าเพิ่งดีใจไปนะ ที่ได้เรียนที่นี่ เพราะคนที่เรียนจบจริงๆ ไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลายๆ คนไม่ยอมทำตามกฎการเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของโรงเรียนแห่งนี้ยังไงล่ะ แล้วกฎที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างหรอคะ ไม่ยากหรอก เธอไม่ต้องทำหน้ากลัวขนาดนั้น ขนาดเด็กอนุบาลยังทำได้เลย โดยกฎข้อที่1มีอยู่ว่า เวลาเจอรุ่นพี่ให้ยกมือไหว้ เวลาเดินผ่านก็ให้ก้มหัวโน้มตัว แค่เนี้ยพวกเธอทำได้ไหม ได้ค่ะพี่ กฎข้อที่2รุ่นน้องต้องมาถึงโรงเรียนก่อน 6:30 นโห 6:30 นเลยเหรอคะพี่ ทำไมต้องให้พวกหนูมาเช้าขนาดนี้อ่ะ ก็รุ่นน้องอย่างพวกเธอต้องมารออยู่หน้าโรงเรียน คอยถือกระเป๋านักเรียนให้รุ่นพี่ และเดินไปส่งถึงห้องเรียนยังไงล่ะ พวกพี่ไม่มีมือหรอถึงถือกระเป๋าเองไม่ได้จนต้องลำบากคนอื่นเขาอะปากดีนะเราอะบอกให้ทำอะไรก็ทำไปสิ เฮ้ยแกใจเย็นๆ กว่าเราจะสอบเข้าโรงเรียนนี้ได้ ยากจะตาย อดทนเข้าไว้ ถ้าไม่พอใจจะทำตามกฎก็ลาออกไปเลย โรงเรียนเนี้ยเขาตั้งกฎขึ้นมาให้รุ่นพี่คุมรุ่นน้อง ฉะนั้นรุ่นพี่จะทำอะไรก็ได้ พวกเธอได้เงินมาโรงเรียนกันคนละเท่าไหร่ หนูได้100 บาทค่ะ ส่วนหนูได้150 บาทค่ะ กฎข้อที่3มีอยู่ว่า พวกเธอต้องแบ่งเงินที่ได้มาโรงเรียนเข้าสมทบกองทุนรุ่นพี่ 50% ทุกวัน โห 50% เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นหนูก็ต้องให้เงินพี่ตั้ง75 บาทเลยนะสิ ส่วนหนูต้องให้รุ่นพี่ตั้ง50 บาท เหลือแค่50 บาท เงินแค่เนี้ยพวกหนูจะกินอะไรอิ่มล่ะคะ พวกเธอจะอดหรือจะอิ่มมันก็เรื่องของพวกเธอ หน้าที่ของฉันก็คือ เก็บเงิน 50% จากพวกเธอทุกวัน โห นี่มันรุ่นพี่หรือเจ้าหนี้วะเนี่ย เขี้ยวชะมัดเลย กฎข้อที่4 หลังเลิกเรียน รุ่นน้องอย่างพวกเธอต้องมาหารุ่นพี่ที่ห้องเรียน เพื่อมาเอาการบ้านของรุ่นพี่ไปทำ พวกหนูจะทำได้ยังไงอะคะ พวกหนูยังเรียนไม่เท่ารุ่นพี่เลย นั่นมันเรื่องของพวกเธอไปคิดเอาเอง กฎข้อสุดท้ายข้อที่5 ไม่ว่ารุ่นพี่จะให้พวกเธอทำอะไร พวกเธอก็ต้องทำตามแต่โดยดี คำสั่งของรุ่นพี่คือประกาศสิทธิ์ พวกเธอจะขัดแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ หากมีข้อสงสัยก็ห้ามถาม ให้ทำตามคำสั่งอย่างเดียวเท่านั้น เข้าใจไหม ค่ะ แกว่ายังไงอะกับกฎ5ข้อที่รุ่นพี่ให้เราทำอะฉันว่าฉันไม่ไหวแน่เลย เธออะฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เรามาเรียนหนังสือนะ ไม่ได้มาเป็นทาสใคร ถึงฉันจะอยากเรียนที่โรงเรียนแห่งเนี้ยมากแค่ไหน แต่ถ้ามันมีกฎบ้ากฎบอแบบเนี้ย ฉันไม่เรียนดีกว่า ถ้าอย่างนั้นเราไปลาออกกันเถอะปะ